วันนี้นะคะมะนามาเดินตลาดนัดนะคะ เป็นตลาดนัดเสื้อผ้าแล้วก็มีของสดของใช้จำหน่ายนะคะ เดินซื้อของนะก็มาสะดุดตากับร้านนี้จ้า เขาอยู่ท่ามกลางตลาดนัดที่ขายของกินของใช้นะ
10 บาท20 บาทพี่ดอกสวยดอกหอมเลยจ้า
ร้านนี้นะคะขายไม้ดอกค่ะ
อันนั้นไปเสียบหัวเลยเลยมันร้อนอาจจะดอกสวยนะคะดูก่อนได้จ้า
สะดุดตาแล้วก็สวยมากๆเลย นี่เพื่อนๆดูแต่ละต้นนะคะ เขามีสีสันที่แบบว่าสวยงามสะดุดตาชวนให้เราต้องหยุดดูแล้วก็สอบถามเลยนะคะ สีสันของแต่ละต้นเนี่ยสวยโดดเด่นสะดุดตามากๆเลย แล้วก็ลักษณะของดอกอะค่ะ เขาเหมือนดอกไม้ประดิษฐ์ดอกไม้ปลอมมากๆเลยค่ะ
หัวละ 10บาท 20 บาทเลยจ้าดอกสวยจ้า
เป็นไม้ที่ขายหัวนะ เราต้องซื้อหัวมาเพื่อที่จะปลูกนะคะ
กวักเงินกวักทอง อันนี้ชื่ออะไรคะ
ฝักเงินฝักทอง
อันเนี้ยนะ
ได้
ใบสวยด้วยอ่ะ นี่เท่าไหร่นะคะ
หัวละ20 บาทหัวละ10 บาทค่ะ
ต้ นนี้
ต้นไม่ได้ขายค่ะ
อ้าว
ต้นโชว์ค่ะ
นึกว่าขายต้นด้วย
ขายเฉพาะหัวนะจ๊ะมะนา เอาไปปลูกเองจ้า เขาเป็นไม้นำเข้านะคะ แต่ว่าแม่ค้าเนี่ยเขามาตั้งชื่อให้เป็นชื่อมงคลนะคะ เพื่อดึงดูดให้ลูกค้ามาซื้อนะจ๊ะ
นะ ฟ้า แล้วก็แดง เหลือง
ขายดีมากๆเลยค่ะ
อันนี้ของอนุ
มีคนมาแวะชมมาแวะช็อปตลอดเลยนะร้านนี้
ใส่ไปเดี๋ยวนี้งง สีน้ำโชคภูม่วงอ่ะอันนี้ของเจ้านี้อ่ะ อะไรเอาเดี๋ยวเดียวเหรอ ตะกี้อยู่นี่ไว้นี่แล้วเดี๋ยวจัดการให้ มาเอง เจ้านี้เดี๋ยวก่อนเจ๊คนละเจ้าเดี๋ยวงง
แต่ละต้นนะคะ ดอกเขาแบบสีจัดจ้านสวยงามมากๆเลย
ดูไว้นี่ก่อน แค่สีหัวสีสีนะ อันนี้ของเจ้านี้อันนี้ยังไม่ได้เลยน่ะ อันนี้ของเจ้านี้เนี่ย อันนี้มาอันนี้สีม่วงสีเดียวเหรอเลือกสีก่อนในชมพู ส้มนี่ และแดง นี่ อันนี้ของอันนี้อ่ะ อันนี้ละสีขาวไม่ได้หัวหนึ่งแล้วอะไรอีก พอใช่ไหม แล้วเนี่ยเอาไหมได้หัวเดียวแล้วสีหัวก็จะมีหลายดอก
อย่างนี้ก็หัวละ10 บาทใช่ไหมคะ
หัวละ10 บาท
อันนี้ชื่อกวักเงินกวักทองที่สวยด้วยอ่ะ อันนี้กวักเงินกวักทอง เอาหัวไว้ในตู้เย็นสัก
จะ1 อาทิตย์ 1 อาทิตย์2 อาทิตย์ก็ได้เธอไว้แต่เธอจะไว้อ่ะ
หนึ่งอาทิตย์ แล้วก็เอาออกมาปลูก
เอามาปลูก
แล้วอยู่กะก็คือไว้ในที่ร่มใช่ไหม
ลำไรลำไร แถบเนี้ยแดดน้องแถบเนี้ยแดดแถบเนี้ยโลกลำไร20ค่ะงานใหญ่30ค่ะ แต่หนูจะบอกนะคะแนะนำนะคะก่อนจะซื้อไปปลูกต้องเก็บหัวเข้าตู้เย็นไว้1 อาทิตย์ค่ะ
อะไรนะคะ
ต้องเอาหัวไปเข้าตู้เย็นในอาทิตย์นึง อันนี้กุหลาบเขียนยาง
เดี๋ยวก่อน อันเนี้ยสีดำมีปะ
อ่ะ อะไรอ่ะไม่มีสีแดงลูกไม่มีน้ำโชค
เนี่ยสีอะไร
ขอบคุณนะคะ
สีม่วงก็ได้
ม่วงเอาอะไรมั่งลูก ม่วง
สีน้ำเงินไม่เอาชมพู
ชมพู ฟ้าเขาเรียกฟ้าไม่ได้เหมือนลูก
เอาเหรอ
<laughs> เดี๋ยวป้ายดูก่อนชอบไหมเนี่ย
ก็เห็นมัน
เนี่ยอ่ะ รับรายจ้าน้องเลือกเลยหัวละ10 บาท20 บาทจ้ากุหลาบ20น้องอันนี้10 บาท
ฟ้าม่วง เอาสองหัวพอ
สองหัวอาลูเกนแม่ไปสี่หัวแล้ว100นำโชคอ่ะหัวละ30อ่ะ
เดี๋ยวนะ
20จ้ะอันนี้10 บาทพี่ อีหัวเนื้ออันนี้มีสองสีแดงกับเหลืองไว้พี่
เอาแดงด้วย
สองสีแดงกับเหลืองอ่ะ พี่หยิบมาเลยอันนี้แดงกับชมพูไหมพี่เนี่ยชมพูกับแดงก็สวย โอ้ขึ้นหัวพี่ไม้หัวมีการตายค่ะแข็งแรงเหมือนไหมคะพี่
เห็นไหมบึกบึน
<laughs>
ต้องบอกอย่างนั้นเลย
อันนี้ 80 100ค่ะพี่แถมไปหนึ่งหัวเขียนไป
สวยจัง
อันนี้180 บาท180อันนี้280 บาท อันนี้280เอาก่อนทีละคนไหนงง280อันนี้
วันนี้มะนาก็ได้กลับบ้านมาหลายหัวเลยนะคะ
180
แล้วยังไงแล้วมะนาจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆชมอีกครั้งหนึ่งนะ สำหรับคลิปนี้นะคะมะนาก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่นะคะ ในวันที่เอาน้องลงกระถางนะ สวัสดีจ้า